สวัสดีค่ะ วันนี้น้องออสจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโรคกระดูกพรุนกันนะคะ สงสัยไหมคะว่าโรคกระดูกพรุนนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร และจะมีวิธีการป้องกันและรักษาอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นน้องออสจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโครงสร้างกระดูกในร่างกายของเรากันก่อนนะคะ ซึ่งกระดูกในร่างกายของเราจะมีโครงสร้างอยู่สองชั้น คือชั้นนอกและชั้นใน ซึ่งชั้นนอกจะเป็นส่วนกระดูกเนื้อแน่นไม่มีรู ส่วนโครงสร้างชั้นในจะเป็นกระดูกเนื้อโปร่งมีรูคล้ายกับฟองน้ำค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมกระดูกของเราถึงมีโครงสร้างสองชั้น ก็เพื่อให้ร่างกายของเราไม่หนักมากจนเกินไป เราถึงสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างคล่องตัว และมีความว่องไวนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ ข้อดีของโครงสร้างกระดูกชั้นใน ส่วนที่เป็นรู ยังทำให้กระดูกของเรามีความยืดหยุ่น และสามารถทนต่อแรงกระแทก ในเวลาที่เรากระโดด หรือเวลาที่เราล้มได้นั่นเอง มนุษย์คือสิ่งมีชีวิต ดังนั้นกระดูกของเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ใช่โครงสร้างที่เกิดมาแข็งๆทื่อๆ ด้วยเหตุนี้กระดูกของเราจึงมีการผลัดเปลี่ยนเนื้อกระดูกใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อให้กระดูกของเรามีความแข็งแรงค่ะ โดยกระบวนการผลัดเซลล์ของกระดูกนั้น จะมีเซลล์สลายกระดูกทำหน้าที่กระตุ้นการสลายเนื้อกระดูกเก่าๆของเราออกไป จากนั้นเซลล์สร้างกระดูก ก็จะทำหน้าที่กระตุ้นการสร้างเนื้อกระดูกใหม่ๆ เข้ามาทดแทน ซึ่งกระบวนการเหล่านี้จะเกิดขึ้นตลอดชีวิตของเราเลยนะคะ จึงทำให้เรามีกระดูกที่แข็งแรงค่ะ จากการศึกษาพบว่า ร่างกายของเราจะมีการผลัดเปลี่ยนกระดูกใหม่ๆ โดยการคำนวณคร่าวๆจะมีการเปลี่ยนกระดูกทั้งร่างกาย โดยใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ปีค่ะ โดยแต่ละวงรอบของชิ้นกระดูกจะใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนขึ้นอยู่กับชิ้นของกระดูกนะคะ และการสร้างการสลายกระดูกจะเท่ากันในคนที่อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีค่ะ ส่วนการสลายและการสร้างกระดูกนั้น จะเริ่มจากการสั่งการของต่อมพาราไทรอยด์แกนสี่ต่อมที่อยู่หลังต่อมไทรอยด์ของเรา โดยต่อมพาราไทรอยด์แกนจะหลั่งพาราไทรอยด์ฮอร์โมนไปกระตุ้นให้เซลล์สลายกระดูกทำงาน จึงทำให้มีการสลายกระดูกเก่าๆออกมา ส่วนแคลซิโทนินจะมีหน้าที่หยุดการสลายกระดูก หลังจากนั้นเซลล์สร้างกระดูกก็จะสร้างเนื้อกระดูกใหม่ๆมาทดแทนเนื้อกระดูกเก่าที่ถูกสลายออกไปค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้น เป็นธรรมดาที่กระดูกของเราจะอ่อนแอและบางลง แต่จะไม่ถึงขั้นที่ทำให้เราเป็นโรคกระดูกพรุนได้ ใช่แล้วค่ะ กระดูกพรุนคือเรื่องที่ไม่ธรรมดา เพราะถ้าเราเป็นโรคกระดูกพรุนแล้ว จะทำให้กระดูกของเราหักง่ายกว่าคนปกติค่ะ แล้วมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เราเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุน ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ปัจจัยที่หนึ่ง ร่างกายขาดแคลเซียมและวิตามินดี เพราะว่าแคลเซียมมีส่วนสำคัญต่อกระดูกและร่างกายของเรามาก นอกจากกระดูกแล้ว กล้ามเนื้อก็ต้องการแคลเซียมด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนวิตามินดีก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ลำไส้ของเราดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นถ้าเราทานแคลเซียมไม่เพียงพอ ร่างกายของเราก็จะขาดแคลเซียม และเพื่อความอยู่รอด ร่างกายของเราก็จะไปดึงแคลเซียมที่สะสมในกระดูกออกมาใช้ นานเข้ากระดูกของเราก็จะพรุนในที่สุดค่ะ ปัจจัยที่สอง เมโนพอส คือผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้ว ช่วงที่ผู้หญิงยังมีประจำเดือนอยู่ จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจน ที่เป็นฮอร์โมนเพศหญิง จะคอยยับยั้งเซลล์สลายกระดูก ไม่ให้เกิดการสลายกระดูกมากเกินไป ดังนั้นเมื่อผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้ว การหลั่งฮอร์โมนเอสโตรเจนก็น้อยลง ขาดตัวยับยั้งเซลล์สลายกระดูก ทำให้มีการสลายเนื้อกระดูกมากกว่าการสร้างค่ะ ปัจจัยที่สาม อายุ เมื่อเราอายุมากขึ้น เซลล์สร้างกระดูกทำงานได้ลดลง การสร้างเซลล์กระดูกใหม่ๆก็ลดลง ในขณะที่การสลายกระดูกยังเท่าเดิมค่ะ ปัจจัยที่สี่ กิจกรรม การที่เราอยู่นิ่งๆเฉยๆ ไม่มีการขยับหรือออกกำลังกาย ก็จะไม่เกิดการกระตุ้นการสร้างกระดูกใหม่ๆขึ้นมา ปัจจัยที่ห้า คนที่มีรูปร่างผอมบาง น้ำหนักตัวน้อย สิ่งที่จะเกิดภาวะกระดูกพรุนได้มากกว่าคนที่มีน้ำหนักตัวปกติค่ะ ปัจจัยที่หก กลุ่มยา โดยเฉพาะยาสเตียรอยด์จะก่อกวนการดูดซึมแคลเซียม และยับยั้งการทำงานของเซลล์สร้างกระดูกค่ะ ปัจจัยที่เจ็ด กลุ่มคนที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ไทรอยด์ ข้ออักเสบ หรือในผู้หญิงที่ผ่าตัดรังไข่ ปัจจัยที่แปด คือกลุ่มคนที่ดื่มสุรา และสูบบุหรี่ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุน เพราะทำให้เกิดการสลายมากกว่าการสร้างนั่นเองค่ะ การตรวจวินิจฉัยโรคกระดูกพรุน โดยส่วนใหญ่จะใช้วิธีการตรวจแบบเด็กซ่าสแกน คือการตรวจความหนาแน่นของมวลกระดูกว่าอยู่ในระดับปกติ กระดูกบาง หรือกระดูกพรุนค่ะ การป้องกันโรคกระดูกพรุน อันดับแรก รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดีสูง ซึ่งจะพบได้ในนม ถั่ว งา เต้าหู้ ผักใบเขียว ปลาตัวเล็กตัวน้อย และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีแคลเซียมสูงค่ะ ส่วนวิตามินดี นอกจากจะมีในอาหารแล้ว ร่างกายของเรายังสามารถผลิตขึ้นมาได้เอง โดยการตากแดดอ่อนๆค่ะ อันดับที่สอง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะการออกกำลังกายจะมีส่วนสำคัญในการสร้างกระดูกนะคะ จะช่วยให้กระดูกของเรามีความแข็งแรง เราจะเน้นการฝึกการทรงตัว เช่นโยคะ ไทเก๊ก การเดิน หรือการบริหารร่างกายค่ะ อันดับที่สาม การจัดสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัย ป้องกันการพลัดตกหกล้ม ซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ อันดับที่สี่ การรักษาโรคประจำตัวให้อยู่ในเกณฑ์ดี อันดับที่ห้า ลดพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา และหากตรวจพบว่ามีโรคกระดูกพรุน ต้องได้รับการรักษาโดยแพทย์ค่ะ โดยการทานยาหรือฉีดยาตามคำแนะนำของแพทย์ และมาติดตามอาการที่แพทย์นัดอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะมีกระดูกที่แข็งแรงมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมไปดูแลกระดูกของเรากันนะคะ สวัสดีค่ะ